สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มีบล็อกไฟสองบล็อกนะครับมื้อนี้ เมื่อวานก็ได้กึ่งออกมาครับเมื่อวานนี่ มื้อนี้ก็ได้พ่นสี เป็นบล็อกขนาดหกหุนครับเนี่ย ยาวสี่สิบเก้าเซนครับผมเนี่ย อันนี้เป็นขนาด หนึ่งนิ้วครับยาวก็หกสิบเก้าเซนครับผมเนี่ย ขนาดหนึ่งนิ้วครับเนี่ย <coughs> ละห้วน ลูกค้าเพิ่นสั่งเข้ามาครับ ว่าเอาแต่บล็อกก็สั้นสากเบ้าว่าซั่นครับ แล้วก็ได้ส่งให้เพิ่นมื้อนี้แหละครับนี่สองบล็อกนี่ครับเนี่ย เพื่อนคนไหนสนใจเขามาเบิ่งแล้วทักมาได้ครับนี่เป็นบล็อกสี่หุนก็ได้ครับนี่ สี่หุนนี่ก็มีครับเนี่ย นี่ครับมีน็อตใส่พร้อมเรียบร้อยครับนี่ อืม เพื่อนๆคนไหนสนใจทักเข้ามาได้ครับ เอาแต่บล็อกก็ได้ครับบ่เอาสากก็ได้ครับนี่อันนี้เพิ่นสั่งเอาแต่บล็อกครับนี่ มีสากเพิ่นมีแล้วว่าซั่น รีวิวมารีวิวให้เบิ่งก่อนครับมื้อนี้เดี๋ยวนี้มื้อก็สิไปส่งเพิ่นแล้วครับมื้อนี้ มีหยังหลายแล้วครับมื้อนี้สวัสดีครับ